เอ้ยมันกี้มันไอ้คำดึงไงมันดึงยี่ปอนกูตามอยู่น้องกูตามอยู่น้องน้องกูตามอยู่
ผมไม่ได้โดนผมไม่ได้โดน
แตกแน่
ใครโดนวะกูตามอยู่มึงเอาพี่กูไปไหนสัตว์เอ้ยมันท่องเหี้ยอะไรอ่ะมันสั่นเหี้ยอะไรนะจอมันสั่นเหี้ยอะไรอ่ะ
เอาพี่กูไปไหน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมเอ้ยนะโมนะ
ไปแล้วเอาเครื่องไอ้
ไอ้เหี้ยตกใจเหี้ยหัวชมพูไอ้ควาย
หากคุณกำลังมองหาเว็บเติมเกมที่ถูกที่สุดในประเทศไทยไทยไทยต้องขั้นเทพเลย บัตรเติมเกม item code เกม ไอดีเกมครบเครื่องเรื่องเกมต้องขั้นเทพ .in ที เอช ลิงก์อยู่ใต้คลิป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 
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะผมอยู่ผมตัง SongDoHe นะครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกมผีอีกเช่นเคยนะผมชื่อเกมว่า Ghost War อะไร Ghost อะไรนะ
Watcher
Ghost Watcher นะครับผมพอดีผมอ่านอังกฤษไม่ค่อยออกอ่านเป็นแต่ภาษาสเปนนะครับพอดีหน้าลูกครึ่งก็รู้ๆกันอยู่นะวันนี้เรามาทีมงานเดิมนั่นก็คือไอพงแล้วก็ไอปอนเอ้ยไม่ใช่พี่พงแล้วก็ไอปอนแล้วก็ไอมากนะครับไอนี่เด็กใหม่นะส่วนไอ้พวกที่แบบขี้กลัวผีมันไม่มาครับมันไม่ยอมเล่นไอ้ไม้ฟุกอะไรอย่างเงี้ยครับพวกกระจอกนะเดี๋ยวคนไม่กลัวผีอย่างผมเนี่ยจะเล่นให้ดูว่าเขาเล่นกันไงนี่เกมผีใหม่เลยนะมาไอ้เหี้ยเปิดเสียงร้อยไอ้สัสไม่แดกหรอกโธ่ผีกระจอก
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มาถึงตึกเลยไอ้สัตว์เอ้ย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เสียงรถเสียงรถเสียงรถ
ไอ้เหี้ยก่อนเข้าได้ยินปะตึกอะไรอย่างเงี้ยสัตว์กูหลอนเลย
จะปรับเมาส์ก่อน
อ่ะเดี๋ยวขออธิบายก่อนนะครับคุณผู้ชมคือสิ่งที่คุณผู้ชมเห็นนะตอนนี้นะครับผมปรับอินฟราเรดไว้คือคือหน้าจอของผมมันมันมืดนะมันไม่สว่างนะแต่ในวิดีโอที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือผมเร่งแสงไว้เพื่อให้มันแบบเห็นรูปลักษณ์อะไรให้มันแบบชัดเจนมากขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดอยากให้ปรับแบบเป็นแบบดำๆแบบหลอนๆตาม
เมาส์หน่อย
feel แบบผู้เล่นก็ก็ได้นะแต่ผมว่าเอาแบบนี้แหละทุกคนจะได้เห็นด้วยไงมาผมก็ไม่รู้เล่นไงนะไม่อธิบายละเล่นตามเกมเลยมาทุกคนมาเล่นกัน
ไปซื้อของได้นะซื้อของ
เออ
เออ
เพิ่มได้
เออ
ใครจะทำอะไรบ้างอ่ะตอนเนี้ย
โอ้นี่ร้านค้าอยู่ตรงนี้ครับเกมนี้รองรับภาษาไทยด้วยนะคุณผู้ชมโคตรเฟี้ยว
ใครถือใครถือใครถือรูปปั้นบาคีน่ะถือเลย
ได้ใช้แน่เลย
เอ้ยผมไม่ถือ
โดนผีไล่อะแบบโดนผีไล่อะ
กูถือไฟฉายทรงพลังครับมาดิผีโง
เดี๋ยวเดี๋ยวมันบอกว่าให้
่ไปน้องไปน้อง
เดินมาดิเฮ้ย
โอ้โหเสียงไอ้เหี้ย
ตามไปอยู่ครับมีใครอยู่
เฮ้ยเอาไฟฉาย
เอ้ย
ไหม
เอาไฟฉายไปถือดิเอาไฟฉายไปถือดิ
พี่พงษ์ พี่พงษ์เฮ้ยเฮ้ยเสียงพี่พี่พงษ์ถามหน่อยตอนที่พี่ตายอ่ะผีมันวากหน้าจอปะเนี่ย
ไม่วากไม่วาก
หลอกกูไอ้เหี้ยไปตามพี่พงษ์ดิเหี้ยพวกมึงอยู่ไหนอ่ะ
โอ้ข้างล่างข้างล่างเฮ้ยมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่ห้องนี้นี่มันไม่มัน
โอ้เฮ้ยกู
เอ้ยมันกี้มันไอ้คำดึงไงมันดึงยี่ปอนกูตามอยู่น้องกูตามอยู่น้องน้องกูตามอยู่
ผมไม่ได้โดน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 
แตกแน่กูดู
ใครโดนวะกูตามอยู่
เอาพี่กูไปไหนเอาพี่กูไปไหนเอาพี่กูไปไหนเฮ้ย
มึงเอาพี่กูไปไหนสัตว์ใครโดนอ่ะ
พี่พงษ์
โอ้พี่กูโดนอีกแล้วไอ้เหี้ย
ถ้าถ้ากูกูกูตายนะกูมึงเดินเองนะ <laughs> บอกเลย
กูตามอยู่พี่กูตามอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้พี่เมื่อกี้พี่พี่เมื่อกี้พี่เปิดไอ้เนี่ย
ถือไฟรอกูถือไฟรอเลยสัตว์
เฮ้ยนี่มันขยับนี่มันขยับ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 
เฮ้ยมันเขียนมันเขียนเฮ้ยถ่ายถ่ายรูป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 
ไปรูปไปรูปไปรูป
กระดานนับวิญญาณ
มาแล้วไอ้เหี้ย
ใช้ได้ตัวชี้แบบว่าเคลื่อนที่อย่างไม่แน่
ไอ้ที่ไม่แน่นอน
อุ้ยอุ้ยของผมของผมสั่นแรงมากผมสั่นแรงมาก
เออมันไม่แน่นอน
เอ้ยมันท่องเหี้ยอะไรอ่ะมันสั่นเหี้ยอะไรนะจอกูมันสั่นเหี้ยอะไรอ่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะเอานะโมแล้ว
เออไอ้เหี้ยท่องท่องนะโมนะโมเอ้ยนะโมนะ
ไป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 
ไปแล้
ไม่
ว
เดี๋ยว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 มันตายแล้วเว้ยพี่เอาไม้ตีมันไม่งั้นมึงโดนแดกไปแล้วเมื่อกี้
ไมเกสิตีมัน
ไม้ไฟไม้ไฟกูเอาไม้ไฟก่อนนะเหี้ยเออไม้หมด
ไม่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 อย่าอย่าอย่าใช้ไม้ฟาดดิต้องใช้นี่ใช้ต้องใช้พระเยซูอ่ะ
เอ้ยไม่คิดไอ้เหี้ย มันกรีดไอ้เหี้ย
โอ้ยจอสั่นมากจอสั่นมากจอสั่น
เดี๋ยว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 
โอ้โหรุนแรงรุนแรง
มาก
ไปกูโดนอีกแล้ว
ไอพี่กูโดนแล้วพี่กูโดนแล้วกูตามพี่พี่กูตามอยู่กูตามอยู่พี่กูตามพี่กูอยู่กูตามพี่กูอยู่ กูตามพี่กูอยู่ไม่ปิดประตูนี่ไอสัตว์อยู่ไหนพี่กูมาแล้วพี่พี่กูมาแล้ว
โอ้โห
ไปตกน้ำแม่งเลยมึงชัวดึงมาเหรอไอ้สัส
เออสัตว์เปิดกอง
อ๋อมันพามา
มึงต้องเปลืองเปลืองค่าน้ำมึงต้องเปลืองค่า
น้ำแม่งเลยเหี้ย มันกรีดพี่มันกรีดพี่มันกรีด
โอ้มัน มาบอกใครใครมาบอกใครเปิดน้ำมันไม่มีค่าตังค์จ่ายค่าไฟ
เอ้ยอยู่ในห้องอยู่ในห้องดูกูปากางเขนให้มันมาไอ้เหี้ยอยู่ในห้อง
อย่าปานะถือไว้ไม่ใช่หรอ
อันนี้อันนี้อันนี้
ฮัลโหล
อย่าปานะอย่าทะลึ่งปาทิ้งนะเฮีย
กดคลิกซ้ายไงก็กดคลิกซ้ายไงตอนที่พี่บอกอ่ะ
กูอยู่
ไปดิ
กูอยู่กับไฟอ่ะกูอยู่กับไฟอ่ะไม่รู้อ่ะ
ปลา ปลาของกดอะไรนะ
เปิดไฟเปิดไฟทุกทั้งบ้านเลยเปิดไฟทั้งบ้านเลย
โอ้โห
ใครนำอยู่วะไอ้เหี้ย
ผมนำไม่ไม่ไปห้องเมื่อกี้ดิไอห้อง
น้ำหน่อยน้ำหน่อยน้ำไฟน้ำหน่อย
ว่าต้องเปลี่ยนตัวแล้วว่ะให้ให้รู้ว่าใครเป็นใครเฮีย
กลางไอห้อง
เออใช่
ไอไอห้องนี้อยู่ไหนอะนี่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 ถ่ายรูปก่อน
เฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้ว
โอ้ย
มากูกูกูเอง
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ไปส่องส่องส่องไฟคนนึงนี่มองไม่เห็นเออไอเหี้ย
กูเอง
เปิดไฟแล้วเปิดไฟแล้ว
โหสว่างโลเลยโอ้
มาอีกแล้ว
ตัวสั่นตัวสั่นใครถือใครใครถือไม้นี่
ไอ้เหี้ยกูถือกางเขนอยู่กูถือกางเขนอยู่กูคลิกซ้ายใช่ไหมกดคลิกซ้ายใช่ไหมพี่
ไอ้ไอ้ถือถือรูปปั้นถือรูปปั้นถือรูปปั้น ถือรูปปั้นถือรูปปั้นครับ
กดคลิกซ้ายใช่ไหมพี่
ถือรูปปั้นอยู่ถือรูปปั้นอยู่
กดคลิกซ้ายใช่ไหมพี่ไอ้เหี้ยกูตามอยู่พี่กูตามอยู่กูตามอยู่พี่
กูอยู่หลังไอ้เหี้ยกูไม่ได้อยู่
พี่เมื่อกี้แล้ว พี่เมื่อกี้แล้วข้างหลังพี่
กูไม่ได้อยู่ข้างหน้า
Hello baby
ไอ้เหี้ยแล้วกูกูตามใครวะเนี่ยไอ้สัตว์
เฮ้ยเจอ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 
ไม่รู้เราอยู่กันสามคนเนี่ย
เจออะไรวะเนี่ยเจอกระจกไอ้สัส
ไปคนนึงอะใครหายไปคนนึงอะ
ใครอยู่คนเดียววะ
ไอ้เหี้ยพี่พงษ์อยู่คนเดียว
กูเจอกระจก กูเจอกระจก
อุ้ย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 มันแห่มันแห่มันแห่
พี่พงษ์อยู่คนเดียวไอ้สัส
เอ้ย
อยู่ข้างบนน้องมานี่แล้ว
ไอ้เหี้ย
โอ้จอสั่น
อุ้ยสั้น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 
ไอ้เหี้ยจอสั่นจอสั่นพี่
น้องเร็ว
จอสั่นพี่จอสั่นพี่หาห้องอยู่พี่หาห้องอยู่
แล้ว
พี่หาห้องอยู่หน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยใครโดน
อะไรอะ
ใครโดนเมื่อกี้เหี้ยอะไร
อะไรโดนโดนกูโดนเอ้ยเอ้ยกูใช้พระมันกลัวมันกลัวพระมันกลัวพระ
โอ้ เยซูเหรอมันโดนเยซู
ไอ้สัตว์เย็ดแม่โดนเยซูไปดิผีเหี้ย
มึงไม่เปิดไฟว่าไอ้เหี้ย หยิบหยิบหยิบกระจกมันมาดิขโมยกระจกมันนะลูก
มันกี้แล้วมันกี้แล้วพี่
แห่แล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยนี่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 มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
มันกี้แล้ว
เฮ้ย
มันอยู่นี่
เหี้ยไอ้สัตว์แม่งเดินใส่กูเหี้ย เมื่อกี้แก้วเมื่อกี้แก้วพี่เมื่อกี้แก้วแล้วสรุปกางเขนกูมีไว้แต่เหี้ยไอ้ไหนไอ้สัตว์
กระจกเอาไว้ทำไร
อ้าวคุยไอ้เหี้ย
แกเป็นศพ
ใกล้ตายอ่ะ
อ้าวใครตายอ่ะ
ตายห่ามีอยู่คนเดียวอ่ะ
ไม่มากอะ
ไอ้เหี้ยมาไอ้ควายนั่งเงียบเลยนะมึงไอ้สัตว์
เออเราเอ้ยมีตุ๊กตาหมีก็ได้เอ้ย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 อยู่ไหนอะลูกทีมงาน
อยู่ไหนกันน้อง ลงลงล่างดีกว่ากูลงล่างแล้วไอ้เหี้ย
อ่ะลงล่างล่างเจอข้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 างนอก
เจอกันข้างนอกเจอกันนอกเจอกันนอกเลยนอกบ้านเลย
เฮ้ยกูเจอผี เฮ้ยเอากูไปด้วยครับ
โดนลากเหรอ
ไหนอยู่ไหน
โดนลากเหรอ
กูไปแล้ว
โดน
อยู่ไหนน้อง
เอากูไปที่นี่เอากูไปที่
ลากเหรอ
เฮ้ยเหี้ยผีอยู่ฝั่งขวาพี่พงษ์เห็นผีไหม
นี่ เอาโดนผีแดกเรียบร้อย
แห่ใครอีกแล้ว
กูไปแล้วเฮียกูโดนผีได้กูไปแล้วพี่พงษ์ขึ้นรถดิขึ้นรถ
สวัสดีครับมีใครอยู่ไหนเปล่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอสัตว์ไอสัตว์ต้อนรับอย่างดีเลยไอ้เหี้ย
มันมันมันมีมันมีแมปเดียวเหรอฟังก่อนนะผีไล่ใครวิ่งลงมาข้างล่างกด E นะข้างล่างเนี่ย
ได้เลยได้เลยได้เลยเดี๋ยวกูตามพี่พงษ์ก่อนหัวจี๊ดจี๊ด
มีเทียนอีกปะจุดเทียนให้หมด
ผมตามพี่อยู่พี่ผมตามพี่อยู่ไม่ต้องกลัวพี่
แล้วแล้วใครแล้วเอาเครื่องไอ้
ไอ้เหี้ยตกใจไอ้เหี้ยหัวชมพูไอ้ควาย
อ่อนเฮียอะไรคนครับฮัลโหล
หัน
มาหาห้องพีก่อนตอนนี้หาห้องอุ้ย
อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ประตูประตูอยู่ตรงไหนอะ
กระดานร่วงกระดานร่วง
อุ้ยกูโดนพี่กูไปแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ยปอไปแล
กูไป้เลยกูไปแล้ว
ว ไอ้เหี้ยปอไปแล้วตามอยู่น้องตามอยู่
มันมันปิดตูมันปิดตูมันปิดตู
เอาไอ้เหี้ยกูตี
ไปแล้ว
ตามอยู่ตามอยู่
ประตูทิ้งไปแล้วสัตว์
ตามอยู่
เอาไม้ก่อนพี่เอาไม้ก่อน
เฮ้ยพลังงานสามพลังงานสาม
ออกออกไปข้างนอกออกไปข้างนอกไปเอาพาคิดก่อนนี่อ่ะกูไม่ไม่มีของป้องกันตัวเลย
ไหนไหน
ไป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  อุ้ยเคาะทำเหี้ยอะไรสัตว์เคาะทำเหี้ยอะไร
โดนแน่
หาห้องผีมาก่อนตัวยังไม่กล้าเขียนอยู่มาเดี๋ยวไอ้โง่
อ่าไป
ไอพี่วงไอไอมือเฮ้ย
โอ้ยโดนโดน
ไอพี่วงโดนไอเหี้ยตามตามตามพี่กูตามแล้วพี่ กูตามแล้วพี่กูตามแล้วพี่
ไปไหนไปไหนไปด้วยไปด้วยเข้ามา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 ด้วยเลย
มันปิดตูปิดตูอ่ะ
เข้ามาด้วยเลย
เปิดน้ำเลยเฮีย
เออเปิดน้ำแม่งเลยสาดเปิดไฟให้ด้วยไอ้เหี้ย
มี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 
โอ้มันปิดไฟมันปิดไฟมันปิดไฟนะ
ไอ้กดอะไรวางอ่ะกดอะไรวาง
ปิดไฟแล้วก็ปิดตู
กดอะไรวางกดอะไรวาง
อีกด E กด E ใช้ป่ะวางคลิกก็โดดกดโยนไปเลย
ผีมาไอ้เหี้ยผีมา
เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยกูไปแล้วเอ้ยไม่โดนว่ะมันไม่เอาแล้วเมื่อกี้มันคิดมันจำตะแกผมแล้วผมไม่เป็นไรอ่ะไม่เลยผมถือไม้กางเขนอยู่ว่ะ
ไอ้สัตว์ใครโดนวะ เอาแล้วเครื่องตรวจจับนี่ไม่เห็นใช้ได้เลยสัตว์
เอาเอาเอา
เอ้ยผีมาพี่ผีมาผีมาพี่ผีมา ผีมาพี่ไอ้เหี้ยผีมาพี่ผีมาพี่ผีมาพี่
ไอ้เหี้ยแล้วก็ control กันหมดเลยไอ้เหี้ย
มาทางไหน มาทางไหนวะไอ้เหี้ย อ้าเหี้ยใครโดนอ่ะ
ตายเหรอ
เรียบร้อยตาย
มันเหี้ยจังอะ
มันท่องเหี้ยไปแล้ว
วางที่วางวางที่ตรวจจับอันตรายดิ มาอีกแล้ว
เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อย แล้วกูรอดอีกแล้วอ่ะกูถือกูถือกางเขนแน่เลยกูรอดแล้วเนี่ย
เอ้ยเอาไม้เก็บให้กูดิมาจอน
อะไร
ตั้งไว้กลางห้องเลยกลัวเสีย
ไม้กางเขนของโคตรดีกูพูดแค่นั้นแหละกูถือยาวเลยอ่ะ
อยู่ข้างบนน่ะ
ผีเหรอผีข้างบนเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วชุกู
นั่นไงนั่นไงชัดเลย
เฮ้ยใครมีไม้เหี้ยที่ถือขึ้นไปนำไปดิเอาไฟอ่ะไปดิ
เดี๋ยวกูปาใส่มันเองนะมันมาทำอะไรกูไม่ได้หรอก
เดี๋ยวพี่ กด E เหรอวะกด E เหรอ
ผีก็จับ
นี่ตรงตรงมัน
ผมส่องอันนี้ให้
ชั้นบนนี่ชั้นบนนี่ตรงนี้ขึ้นมา
อุ้ยเป็นตัวเลยเชี่ยสายมือน่ะไปแค่ผีอ่ะมือใครว่างวะอยู่กระดานหน่อยดิ
ไม่วางวิ่งอยู่ไม่วางวิ่งอยู่
ไม่ดัง
มาจอดตรงนี้ตรงตรงพวกพี่แล้วตรงบันไดแล้ว
เราวิ่งอยู่เราวิ่งอยู่ไม่วาง เออดูเยี่ยปอนออกมาดิ
ไอ้ปอนอย่าเหลี่ยม
ไอ้ควายมึงอะอยู่ข้างในอะพ่อมึงอะตัวอยู่ข้างนอกเลยควายกูเห็นมึงอยู่ข้างนอกไอ้ยี่นี่ตาย
แต่กูตาย
อ่ามีคนตายรีบออกมาไอ้ผีไอ้เหี้ยอยู่ต่อหน้าเลยสัตว์
กูแขวนคออ่ะ
ไปแล้วกูกดออกแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้ยี่พี่ตังอะอยู่ข้างนอกตั้งแต่นานแล้วกูหันไม่เห็นไอ้ควายร้องกูกูเห็นมันอยู่ข้างนอกคนเดียวไอ้สัส
โอ้เด็กเหลี่ยม